ลงทุนหุ้นโตเร็วสไตล์ มาซาโยชิซันแห่งซอฟต์แบงค์นะครับ ก็มาซาโยชิซันแห่งซอฟต์แบงค์นะ ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีนะครับ เขามีกลยุทธ์วิสัยทัศน์แล้วก็บทเรียนสู่ความสำเร็จยังไงบ้างนะ มาดูกันเนาะ ก็มาซาโยชิซันนะครับอ่าซอฟต์แบงค์เป็นนักลงทุนที่ เรียกว่ากล้าหาญมีวิสัยทัศน์นะครับ ไกลที่สุดในโลกก็ว่าได้เนาะ เขาเป็นผู้ก่อตั้ง ซี อี โอ SoftBank Group นะครับ แล้วก็มีชื่อเสียงจากการลงทุน ในบริษัทเทคโนโลยีนะครับ อ่าซึ่งก็ ที่สร้างชื่อเสียงให้เขานี่ก็คืออาลีบาบานะ เป็นนักลงทุนรายแรกๆที่ลงทุนในอาลีบาบานะครับ แล้วทำกำไรได้อย่างมหาศาลนะครับ เรามาดูนะแนวทางวิเคราะห์นะครับ การลงทุนสไตล์มาซาโยชิซันนะครับ ซึ่งก็เน้นการลงทุนในหุ้นโตเร็วหรือว่า Hyper Growth Stock นะครับ ที่ผมเองก็กำลังตามหาอยู่นะ รวมถึงกลยุทธ์การคัดเลือกหุ้น การบริหารความเสี่ยง แล้วก็บทเรียนที่เราจะนำไปปรับใช้นะครับ อ่ะ อันดับแรกนะ เรามาดูวิสัยทัศน์แนวคิดการลงทุนของมาซาโยชิซันกันก่อนนะครับ มาซาโยชิซันเนี่ยไม่ได้มองการลงทุนเป็นแค่เรื่องการซื้อหุ้น แบบว่าซื้อถูกขายแพงนะนะครับ เขาไม่ได้มองแค่นี้นะครับ เขามองว่า เป็นการหนุนหลังผู้เปลี่ยนโลกเลยนะ โอ้ คือ <laughs> วิสัยทัศน์เขาใหญ่มากนะ โดยใช้เงินทุนขนาดใหญ่สลับ อ่า อ่า ใช้เงินทุนขนาดใหญ่นะครับ สนับสนุนผู้ประกอบการที่มีความสามารถในการที่ว่า สามารถที่จะสร้างนวัตกรรมเปลี่ยนโลกได้จริงนะครับ โดยประเด็นที่เขาเน้นนะก็คืออันดับแรกเลยก็คือ เอ ไอ นะครับ เทคโนโลยี เอ ไอ ไอ โอ ที Internet of Things นะครับ Robotics นะครับ ห้าจี Biotech นะ ต่างๆเนี่ยเป็นหัวใจของยุคถัดไปนะครับ เออ แล้วก็มาดูหุ้นไทยมีพวกนี้ไหมนะ เขาไม่กลัวความเสี่ยงนะครับ การลงทุนของเขาหลายครั้งเนี่ยเดิมพันใหญ่เลย กับบริษัทที่แบบดูแล้วยังไม่มีกำไรด้วยซ้ำนะนะครับ เขากล้าทุ่มเงินแบบ คือ เทหมดหน้าตักนะครับ ซอฟต์แบงค์เนี่ยมักจะลงทุนทีละหลายร้อยล้านหรือเป็นพันล้านดอลลาร์นะครับ เพื่อให้บริษัทมีทรัพยากรในการเติบโตแบบก้าวกระโดดนะ เขาสร้างเครือข่ายนะครับ หรือว่าเรียกว่า Ecosystem นะครับ โดยที่บริษัท ซอฟต์แบงค์เนี่ย อ่า มักจะกับการลงทุนเนี่ยมักจะเชื่อมโยงกันและเกื้อกูลกัน และก็เสริมพลังซึ่งกันและกันนะ บริษัทที่เขาลงทุนนะนะครับ มันมักจะเกื้อกูลกันนะ กลยุทธ์นะ อ่า มาดูกลยุทธ์นะว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงนะ กลยุทธ์การลงทุนหุ้นโตเร็วนะครับ แบบสไตล์มาซาโยชิซันนะ อันนี้เป็นจุดสำคัญแล้วนะครับ อันดับแรกนะ มอง มองหาผู้ก่อการเปลี่ยนแปลง <laughs> นะครับ หรือว่าเรียกว่า disruptor นะ โดยที่ซันเนี่ยเขาก็จะ หาบริษัทที่แบบไม่ได้แค่เติบโตเร็วนะครับ ในแง่ของรายได้ แต่ว่าเป็นบริษัทที่มีศักยภาพในการเปลี่ยนโครงสร้างอุตสาหกรรม โอ้โห เป็นความคิดที่ใหญ่มากนะ อย่างเช่น Uber นะ เปลี่ยนโฉมการเดินทางนะครับ WeWork อันนี้เขาลงทุนผิดพลาดนะ เปลี่ยนรูปแบบสำนักงานนะ Alibaba อ่ะอันนี้เขาประสบความสำเร็จนะครับ ยกระดับ e-commerce ในจีนนะ โดยที่เขาเชื่อว่าถ้าบริษัทนั้นสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิตคนได้ก็สามารถสร้างมูลค่าได้อย่างมหาศาลนะครับ ประการที่สองนะกลยุทธ์ที่สองเขานะครับ ที่เป็นหัวใจนะ คือเน้นการลงทุนในตลาดใหญ่นะครับ โดยที่ซันเนี่ยเขาจะสนใจบริษัทที่ทำธุรกิจนะในตลาดที่มีขนาดใหญ่มากๆ เช่นตลาดค้าปลีกออนไลน์นี่ถือว่าใหญ่มากโตทุกปีนะ ตลาดการเดินทางนะครับ หรือว่าข้อมูล Data นะ เพราะว่าแม้เพียงส่วนแบ่ง ห้าสิบ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็เพียงพอละสำหรับสร้างรายได้ได้อย่างมหาศาลนะครับ ประการที่สามเนี่ยเขาไม่กลัวที่จะลงทุนก่อนเวลานะ หลายดีลที่ซันน่ะเขาซื้อเนี่ยยังไม่ถึงจุดที่พร้อมจะลงทุนเขาซื้อก่อนนะ แล้วเขาเชื่อเชื่อในศักยภาพระยะยาวนะครับ ตอนลงทุนในอาลีบาบาเนี่ยพนักงานบริษัทมีแค่ไม่ถึง ห้าสิบ คนนะ ทุ่มเงิน ยี่สิบ ล้านดอลลาร์เลยนะครับ สุดท้ายเป็นดีลเนี่ยสร้างผลตอบแทน หนึ่งพัน เท่านะครับประการที่สี่นะ หัวสมองของซันนะเขาคิดอะไรนะ ประการที่สี่คือเขาใช้ Vision Fund ขับเคลื่อนการเติบโตนะครับ Vision Fund ของ SoftBank เนี่ยมีเป้าหมายชัดเจนคือให้เป็นกลไกในการเคลื่อนการเติบโตขับเคลื่อนการเติบโตของเทคโนโลยีในอนาคตนะครับ การลงทุนที่ผ่านกองทุนเนี่ยมักจะเน้นบริษัทในสาย เอ ไอ Robotics หรือ Biotech นะครับ ซึ่งเป็นโครงสร้างของอนาคตเศรษฐกิจโลกเลยนะครับ ประการที่ห้านะ ลงทุนแบบยกแพลตฟอร์มนะครับ ก็คือ SoftBank เนี่ยเขาไม่ได้ลงทุนแค่บริษัทเดียวในอุตสาหกรรม แต่ว่าสร้างระบบนิเวศการลงทุน เช่น ลงทุนในบริษัท Ride Hailing ทั่วโลกนะครับ ทั้ง Uber อ่า Didi Grab Ola นะครับ เพื่อครองทั้งอุตสาหกรรม เรียกว่าแทบจะกินรวบนะครับอ่ะทีนี้การลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะ ทุกการลงทุนมีความเสี่ยง ลองมาดูการบริหารความเสี่ยงสไตล์ SoftBank นะครับ ก็คือซันซันมาซาโยชิซันเนี่ยเขาจะลงทุนแบบค่อนข้างกล้านะครับ กล้าอาจจะเรียกว่ากล้าบ้าบิ่นก็ได้นะ <laughs> นะครับ แต่เบื้องหลังเนี่ยเขามีการจัดการความเสี่ยงที่ที่ค่อนข้างรัดกุมนะครับ ก็คือเขากระจายการลงทุน คือถึงแม้เขาจะลงทุนหนักนะแต่ว่ากระจายไปหลายอุตสาหกรรมหลายประเทศนะครับ แล้วเขาก็จะถือหุ้นแบบมีอำนาจต่อรองนะ โดยถือหุ้นแบบเขาเรียกว่า prefer share นะ preferred share นะครับ ก็คือมีสิทธิพิเศษนะ เช่น ได้รับเงินคืนก่อนนะ ถ้าผู้ถือหุ้นสามัญในกรณีที่ล้มละลายอะไรอย่างเงี้ย ปกติหุ้นกู้จะได้รับคืนก่อนแต่เขาจะได้รับคืนก่อนนะ เขาใช้เงินกู้เป็นเครื่องทุ่นแรงนะครับ ก็คือ Vision Fund ของเขาเนี่ยใช้เงินของนักลงทุนภายนอก ก็คือระดมทุนนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ SoftBank เนี่ยใช้ทุนตัวเองน้อย แต่ว่าได้อำนาจในการบริหารสูงนะครับ ไม่กลัวตัดขาดทุนนะ ไม่กลัว cut loss นะ ในกรณีที่ล้มเหลวเช่น WeWork นะ หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ยอมรับผิดแล้วก็รีบ cut loss ทันทีนะ นี่คือสไตล์ของ มาซาโยชิซันนะ ทีนี้เรานักลงทุนอย่างพวกเราเนี่ย ตัวเล็กตัวน้อยอย่างพวกเราเนี่ยนะ จะปรับไปใช้ยังไงนะครับ แม้เราไม่ได้มีเงินเป็นพันล้านเหมือน SoftBank แต่ว่าแนวคิดเขาเนี่ยนำไปใช้ได้นะ ก็คือเน้นการลงทุนในหุ้นที่ศักยภาพการเปลี่ยนแปลงอุตสาหกรรม เช่น เทคโนโลยี เอ ไอ พลังงานสะอาด สุขภาพดิจิทัลนะ แล้วก็ศึกษา อ่า founder และวิสัยทัศน์ของบริษัทที่เหมือนกับที่ซันเน้นดูว่าคน บริหารผู้บริหารเป็นยังไง เช่นอาลีบาบาบ้างอะไรบ้างนะ ต้องดูว่าผู้บริหารเขาเป็นยังไงเขาถึงประสบความสำเร็จ พยายามนะครับ ลงทุนในช่วง early stage นะ แบบแบบที่แบบที่ซันเขาทำนะ อาจจะแบบ ยังไงก็ได้แหละนะ คุณต้องพยายามหา early stage ของกิจการนั้นๆให้เจอนะ กระจายความเสี่ยงนะ อย่าไปทุ่มนะครับ ที่บริษัทเดียวเนาะ ยอมรับว่าความล้มเหลวเป็นหนึ่งในความสำเร็จในกระบวนการสู่ความสำเร็จนะ จะได้ไม่กลัวเกินไปนะครับ แล้วก็ไม่ยึดติดกับหุ้นมากเกินไป เวลาเกิดอะไรต้องคัดลอสได้นะ สรุปนะวิสัยทัศน์ของมาซาโยชิซันเนี่ยก็คือใช้ความกล้าหาญแล้วก็ใช้วิธีคิดแบบ อ่าเปลี่ยนโลกนะ เปลี่ยนโลกนะครับ เขาไม่ได้แค่นักลงทุนนะ แต่เป็นผู้ที่เชื่อว่าเงินเนี่ยสามารถ ขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงของโลกได้ ด้วยวิสัยทัศน์ที่ยาวไกลกล้าคิดกล้าทำ เขาสร้างอาณาจักรการลงทุนที่มีอิทธิพลต่ออนาคตของเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ แนวความคิดของเขาเนี่ยคือการวางเดิมพันในอนาคต อ่า การวางเดิมพันในอนาคตนะ เขาเรียกว่า quote ของเขาเนี่ยนะก็คือ Big Dream Start with อ่า Bold Move นะ โอ้ <laughs> มาซาโยชิซันนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะ ได้รับอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้กับการลงทุนของ ตัวเพื่อนๆเองนะครับ ก็ถ้าชื่นชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์เนาะ อันนี้ก็จะเป็นซีรีส์ที่ผมอาจจะบอกเล่าเรื่องการลงทุน จาก case study อะไรต่างๆนะครับ ก็หรือว่าอยากสนับสนุนกันก็สมัครสมาชิกกันได้นะครับ ผมก็จะมีเจาะลึกหุ้นนะครับ ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันนะครับ สวัสดีครับ นายแว่นลงทุนรายงานนะครับ